กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีท่านผู้ชมเมิดสุผู้สุคนเด้อจ้า หาก็ขึ้นมาแต่ตลาดแล้วก็มานอนพักผ่อนครึ่งชั่วโมงพี่น้อง และเฮากะสิกลับบ้านนาโมงมื้อนี้ กลับบ้านนาโมง บ่าวไก่สิไปเซอร์ไพรส์แม่เพิ่นพี่น้อง
อยู่ไสก็เห็นข่าวแตงโมพี่น้องนะ
ดาวเรืองจนอยากไห้นำพี่น้องเอ้ย เบิ่งข่าวแล้วก็จนอยากไห้นำ
แม่น ดาราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไก่มักเนาะที่สุดเนาะ แต่ใดมาเนาะ ไก่มักกับแตงโม รถเมล์ อั้ม พัชราภาเนาะ ขอเอ่ยชื่อเนาะ เฮาก็บ่ได้แบบสิก้าวก่ายไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษ แตงโมนี่ก็แบบเป็นคนที่แบบแต่ก่อนเนาะ ไก่ติดแบบมักดาราผู้ใดผู้หนึ่งอะ สิเอาขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ตลอด <laughs> แต่กี้นะ เอาแตงโมขึ้น สักพักหนึ่งเอารถเมล์ขึ้น สักพักหนึ่งเอาแพนเค้กขึ้น
โอ้ย เบิ่งข่าวแบบว่าสะเทือนใจขนาดพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าใจหายวาบแล้วเนาะแน่บ่ฮู้แหละ
เสียใจ
แม่นแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าเลือกได้ก็อยากให้เพิ่นรอดเนาะ เพิ่นยังมี
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเอื้อยแตงโมเด้อ จากใจจริงเนาะ
อันดาวเรืองนำเบิ่งข่าวแต่วานนี้ ตื่นมากะจับโทรศัพท์เลยพี่น้องเอ้ย คิดว่ามันต้องมีแบบมีปาฏิหาริย์เนาะ แบบว่าเพิ่นไปหลบลี้อยู่ในไสบ่อนหนึ่งบ่พี่น้องเอ้ย สุดท้ายกะเพิ่นก็ได้เสียชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ
ที่พอเจอศพอะ เจอแบบบ่ได้ไกลจากอันนะ จากหม่องตกน้ำนะ จากจุดตกน้ำนะพี่น้อง
โคตรเศร้าเลยพี่น้องเอ้ย แบบสะเทือนใจขนาดพี่น้อง ใจหายวาบเลยพี่น้องเอ้ย จะเป็นอะไรเนาะ ตะกี้กะดาวเรืองกะคือข่าวเพิ่นนั่นนี่เนาะ ดาวเรืองกะนำเบิ่งตลอดเลยพี่น้องเอ้ย แบบคล้ายๆ แบบเข้าใจแบบความรู้สึกเพิ่นนะพี่น้อง
เอา
จักแนวใดบ่ฮู้เลยพี่น้อง
อันนี้เฮาเฮ็ดคลิปสิเมือบ้านเหมือนกันบ่ <laughs> บ่เว้าถึง
บ่ มันแบบอยากเว้าหั้นนี่ แบบมันรู้สึกว่าแนวใด แบบเพิ่นเกิดเรื่องแต่ละเทื่อหั้นนะ เฮาก็รู้สึกได้ แบบเพิ่นเว้าเพิ่นหยังแนวนี้นะ เฮาก็แบบ เฮารู้สึกได้หั้นนะ รู้สึกแบบถึงความรู้สึกแนวนี้นะ
ขี้แห่ดำโซ่หลาย
เอาลงก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เซาเว้านะพี่น้อง จักหน่อยสิไห้เด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นเรื่อง
เด้พี่น้องเอ้ย
บางเทื่อมันก็เป็นเรื่องของ เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่ามันผิดหรือถูกเนาะ ที่มาเว้าถึงเนาะ แตงโม แต่ก็ที่เอ่ยออกไปน่ะก็คือแบบว่าอยากแสดงความเสียใจนำญาติพี่น้องหรือว่าครอบครัวของเอื้อยแตงโมเนาะพี่น้องเนาะ นิดา แตงโม นิดาเนาะพี่น้อง
แม่นละพี่น้อง ตอนนี้กะเมือบ้านก็บ่ได้บอกย่าซ้ำเด้พี่น้อง แล้วกะบ่าวไก่เพิ่นกะสิเมือเซอร์ไพรส์แม่เพิ่น สิเมือเซอร์ไพรส์ย่าพี่น้อง ย่าดาวเรืองนี่ล่ะพี่น้อง คิดฮอดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ว่า สาวดาวเรืองถ่ายย่าให้เบิ่งแหน่ <laughs> บ่ทันได้เมือบ้านเด้อจ้า เมือบ้านดาวเรืองสิถ่ายให้เบิ่งว่า อยากเห็นดาวเรืองกับย่าแบบว่านั่งเฮ็ดกินนำกันอิหยังนี่นะ เพิ่นว่า อยากเห็นดาวเรืองกับย่าน่ะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำกัน เพิ่นว่า ดาวเรืองว่า เพราะว่าช่วงนี้กะบ่ทันได้เมือ หากะเมือ เฮาบ่ได้ว่าอาทิตย์หนึ่งแล้วแม่นบ่
แม่นนะ มันเป็นตาอีตน อีตาอีตนนั่นน่ะ แฟนของแตงโมนะ บ่ได้นอนเบิดมื้อเบิดคืน
เอากลับมาเว้าอีกละบาดนี่ สิไห้เลยตั้งน้อยนี่ ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ไผกะตายทุกคนนั่นแหละ ต่างแต่ว่าไปช้าไปไวพี่น้องเอ้ย กะผู้ที่เพิ่นเสียไปแล้วกะถือว่าเพิ่นหมดเวรหมดกรรมบ่เฮ้ย ฮ้องนะเนาะ ยังแต่ผู้ที่อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ใช้เวรใช้กรรมต่อพี่น้อง
คือข่อยแหละ ใช้เวรใช้กรรมกับเจ้านี่ล่ะ
คือดาวเรืองกับบ่าวไก่แหละพี่น้องเอ้ย
ข่อยก็ใช้เวรใช้กรรมข่อยแหละ ข่อยอยู่นำเจ้านี่ แล้วก็เจ้าก็ใช้เวรใช้กรรมเจ้า เจ้าอยู่นำข่อย
ป้า ว่าขนาดนั้น แสดงว่าบ่มีความสุขเลยอยู่นำกันนี่
เอ้า ก็ความสุขก็อยู่ที่เฮาสองคนนี่แหละ
ขอนอนเว้าเด้อพี่น้อง ย้อนหยัง เพราะว่าดาวเรืองสากสายโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะสิเมือเซอร์ไพรส์ย่าพี่น้อง สิเป็นหยังกะถ่าลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไก่กะปวดหลังพี่น้อง ไปสักวัคซีนมา
บ่าวไก่กะเจ็บ เจ็บแขน เจ็บหลังพี่น้องเอ้ย
เข็มที่ 3 น่ะเป็นอิหยังวะ บ่แม่นซิโนฟาร์มพี่น้อง จักอิหยังก็ลืม
จอห์นสัน
บ่ ซิโนแวคหรือหยังบ่ เบิ่งอะ คือว่าอยู่นี่แหละ เบิ่งเฮ้ย มันปาไว้นี่ นี่ แอสตรา แอสตรา
ดาวเรืองบ่ได้สักพี่น้องเอ้ย เพราะว่าดาวเรืองน่ะถือพาพี่น้อง
เลยว่าตั้งครรภ์นะพี่น้อง
เขาเจ้าว่าให้ฮอด 3 เดือนจึงสัก แต่ว่า 3 เดือนดาวเรืองก็คือสิบ่ได้สักดอก เพราะว่าดาวเรืองสักได้สองเข็มหั้นนะ เพราะว่าดาวเรืองย้านถือพาเด้อพี่น้อง เพราะว่าน้องสาวตะกี้ปีกายนี่เพิ่นก็ถือพาเนาะ เพิ่นก็บ่ได้สักพี่น้อง เพราะดาวเรืองก็สักได้สองเข็ม ก็เลยว่าบ่สักพี่น้องเอ้ย ย้านเป็นอันตรายต่อลูกในท้องพี่น้อง
ตอนแรกว่าสิบ่สักเลยกัน แบบเขาไผว่าการสักน่ะดีเด้ แบบเวลาแบบเจ้าไปไสมาไสเขาก็สิได้แบบให้อำนวยความสะดวกให้เจ้า เขาว่า เจ้าได้สักสามเข็มเนาะ เพราะว่ามีนโยบายมาอันให้สักฮอดสามเข็ม แล้วบัดนี้มันสิไปไสมาไสเจ้าก็สิสะดวกสบายว่าซะ เฮาบัดมักไป บัดนี้เฮาก็เลยไปสักซะพี่น้องเอ้ย แล้วบ่คิดว่ามันสิอันนั้น
แพทย์ก็กล่อมเพิ่นเลยนะพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็อยากให้แล้วเนาะ แพทย์เพิ่นก็อยากให้ไผ ให้ทุกคนสักให้ครบหั้นแหละพี่น้องเอ้ย อยากให้ปลอดภัยจากโควิดนั่นแหละ เพิ่นจึงเว้านะ สำหรับเพิ่นก็บ่เว้า
ก็เลยถามเพิ่นอีกว่า เอ้า สิบ่มีเข็มที่ 4 อีกบ่นี่วะ โอ้ย เข้ามาอีกก็สิมีอีกแล้วซะ
ค่ะ พอแล้ว โอ้ย ว่ะ
ตายแล้วว่ะ
ดาวเรืองก็บ่ได้สักซ้ำพี่น้อง สักแต่สองเข็มนั่นแหละ ก็ย่าเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวไก่สิเมือเซอร์ไพรส์แม่ ป้า บ่ได้เซอร์ไพรส์แม่แต่โดนเลย แต่ว่าเจ้าบ่ได้บอกลาวติอีแม่นะ บ่
บ่
เพิ่นบ่ได้บอกพี่น้อง สิเมือบ้านนี่ก็ยังบ่ได้บอกย่าซ้ำ
สิลงคลิปก็สิลงนำหลังเจ้า ให้เจ้าลงก่อน เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งคลิปจังไว้
เออ เดี๋ยวย่าเพิ่นสิมาเบิ่งคลิปแล้วเพิ่นก็สิฮู้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิถ่าไปเซอร์ไพรส์เพิ่น
ข้อยถ่ายเรียบร้อยแล้วนะ
เจ้าก็ว่าอันแม่ เอานี่ ว่าเฮ็ดที่แบบว่าเอาให้หั้นเด้ เพิ่นก็สิว่าอีหยังหั้นนะ เดี๋ยวสิมาเซอร์ไพรส์เพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิอันนั้นอยู่พี่น้อง เพิ่นก็สิตื่นอยู่เนาะ เบิ่งนี่เนาะ ไปพี่น้อง เมือบ้านนำกัน บัดนี้ดาวเรืองก็สิเอาเครื่องมาซักเลยพี่น้องจ๋า แล้วก็สิแวะตลาดอยู่นี่เฮ้ย
บ่ ข้อยเมื่อยเฮ้ย
บ่ซื้อหยังมากินบ่มื้อแลง
ข้อยขี้คร้าน
อีแม่บ่มีหยังกินนะอยู่บ้านนะ
เมื่อยอะ คันบ่อันนี้
เจ้าอยากอยู่พันปลานิล ซื้อปลานิลมาพันบ่
มันสิหมุ่นมันที่ไปพัน
อีหยัง หมุ่นหยัง ซื้อปลานิลมาปิ้งแล้วก็มาพัน
อ้าว มันก็หมุ่นแล้วไปพันเนาะ จะพันอีกแล้ว ผ้า
พันใส่ผัก
เอาผัก เอาผัก
พัน เขาฮ้องพันปลานิล พันใส่ผัก
เอาผ้าพันหรือเอาผักพัน
ศอกซับซะบ่เบิ่ง ต่อยกับทีเลยเนี่ย
เห็นว่าเอาผ้าพัน มีดพัน
สิไปแวะซื้อปลานิลก่อนพี่น้องเอ้ย พอได้เมือเฮ็ดกินมื้อแลง โอ้ย เฮ้ย อย่ามันเปื้อนนะ พอได้เมือเฮ็ดกินมื้อแลงพี่น้อง ไปพี่น้อง เมือขนเครื่องขนของเมือนำกันบัดนี้ เครื่องพี่น้องเอ้ย สิเอาเมือนุ่งอยู่พุ้นพี่น้องจ๋า
คลิปต่อคลิป
ป้า บ่าวไก่สิเอาหยังเมือเซอร์ไพรส์แม่พี่น้องมื้อนี้ เป็นผักเป็นผักอยู่พี่น้อง ลูกสาวเพิ่นก็จับกล้องให้พี่น้อง
มันจำนวนนี้เนาะ สิเมือเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ค่ะ
เนี่ย ถ่ายเนาะ เดี๋ยวว่าถ่าย มาพี่ มาพี่
ป้า ของสิมาใส่ มันสิแค่พูดไปก่อน
บ่มาพี่ เจ้า แคปลูก
หนึ่ง สอง แคปแล้ว
งามอยู่ งามบ่
ไปไปพี่น้อง เมือบ้านนำกันจ้า พี่น้องจ้า เปิดประตูเด้อ บ่ดีซะมีนะ ป้า ลูกชายข่อย
สวัสดีค่ะลูก
กระเป๋านะเอาลงลุ่มติลูก มันได้สิได้นั่งแน่นอนซะนะ
ฮะ อะไรครับ เครื่องดังบ่
เมือบ้านนาโมงกับพี่น้องเอ้ย บ่าวไก่สิเอาอัน ตังเมือเซอร์ไพรส์แม่พี่น้องจ๋า สิเป็นตังผู้ใดเนาะ หรือว่าตังของอันบ่าวไก่เองบ่พี่น้อง ถ้าลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อยากฮู้ว่าย่าเพิ่นสิดีใจส่ำใดเนาะพี่น้อง เอาละพี่น้อง คลิปนี้ดาวเรืองกะสิได้ลาได้เด้อพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สบายดีจ้าพี่น้อง